Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ไม่มีรักใดที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สิบสาม ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน ความรักของพระเจ้าเป็นความรักของการเสียสละเป็นความรักที่เรียกร้องการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ เป็นความรักที่ใจกว้างขวางเป็นความรักที่ไม่มีสิ่งใดมาเปรียบได้เลย เป็นความรักแห่งการไถ่บาปเป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวเอง เป็นความรักที่ยอมตายเพื่อเรา เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่ไม่ขึ้นอยู่กับการทำดีหรือทำชั่วของเรา แต่เป็นความรักที่สัตย์ซื่อจนถึงที่สุด ไม่มีสิ่งใดที่จะแยกเราจากความรักนี้ได้ เป็นความรักที่มาจากพระเจ้า ทรงรักพระเจ้า และความรักแบบเดียวกันนี้ที่มีต่อเรา ที่เป็นสาวกของพระองค์ ไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาว ไม่ใช่ความรักตามอารมณ์ ไม่ใช่ความรักประดาประเดี่ยวไม่ใช่ความรักเพราะหลงไหล ไม่ใช่ความรักเพราะเสน่หา แต่เป็นความรักนิรันดร์ที่ประทานความรอดประทานพระพรนิรันดร์และพระสิรินิรันดร์เป็นความรักใหญ่ยิ่งสูงสุดของพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน วันนี้เราต้องมั่นใจในความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์แม้ว่าสถานการณ์ในชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ความรักของพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่เลิกราและลดลงเราจึงต้องรักพระองค์มากกว่าทุกสิ่งในโลกนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ